ดีครับผม จัดเต็ม <laughs> มาแบบมาน้อยๆแต่มาบ่อยๆเหมือนคอนเซ็ปต์ของเรานะโอเคนะครับเป็นไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เป็นวินกันฮะ733รุ่น2นิ้วเข้ามาแล้วนะครับผมอันนี้มันเหลือ2นิ้วครึ่งนะฮะเนาะอันนี้มานะฮะ731อันนี้โอเคมีคู่มือแถมให้นะฮะนี่เป็นประกบสีดำนะฮะสนใจทักมานะครับผมเราก็ให้ดูแบบนี้กันแล้วกันง่ายๆนะฮะปุ๊บอันนี้เป็นลูกสีไม้หรือเปล่าเราสั่งมาโอ้ได้อยู่ฮะเอาสองสีมาเลยให้มากแต่ให้เลือก2สีเนาะ โอเคนะครับ2นิ้วอันนี้ก็เป็น708ยอดนิยมก็มานะฮะเป็นสีดำประกบ ส่วนใหญ่เป็นประกบสีดำเนาะไม่ได้เป็นสีไม้ โอเคนะครับผม มีของแถมตามนี้นะครับแล้วก็อันนี้ปืนยาวมาแล้วครับนี่ผมไว้ตรงนี้เลยนะ สนใจก็ทักมาสอบถามนะนี่เราพร้อมเล่นหมดนะฮะ ครับรับรองว่าจัดให้พิเศษครับนี่เป็น G&G นะครับรุ่น C อะไรนะ MC9 นะฮะรุ่นนี้เป็นคล้ายๆปืนกล ปรับแต่งได้หลายอย่างนะฮะสวยงามนะครับเป็นยอดนิยมนะรุ่นนี้ โอเคนะครับ โอ้โหสุดยอดไม่เคยมานะครับ ครับสนใจก็เห็นมีลูกค้าทักมาอยู่นะครับสนใจก็สอบถามก็ได้ นี่ครับเป็นคู่มือให้ เป็นงานดีนะครับผมสุดยอดนะฮะ ครับนี่ก็มีคู่มือให้นะมีแคตตาล็อกของเขาฮะ โอเคนะครับตัวปืนสวยงามหรือเปล่ามี speed loader ให้โอ้ใส่เจ้าแววเลย โอเคนะครับ เท่นะครับเป็นเหมือนปืนกลฮะ มีประแจให้ด้วยเห็นหิ้ว เท่นะครับผม พับได้นะพับฐานได้ด้วยปึ๊บนี่ไงเป็นปืนสั้นเลย โอ้คล่องนะเล่นในสนาม ผมว่ามันนะฮะ แมกกาซีนก็ยาวด้วย นะครับใส่ให้ สุดยอดนะครับผม ยิงรวมมันแน่นอนไว้เราทดสอบอีกทีนะครับก็สนใจทักมามีเก็บมือให้เปลี่ยนด้วยนะ ครับเก็บมือ นะครับโอเคนะครับผมสนใจทักมานะครับร้านบีกันพะเยาเราก็ <laughs> จะอัปเดตของแปลกๆใหม่ๆที่น่าเล่นน่าสะสมมาให้นะครับนี่กับปรับได้ ครับผมศูนย์เล็งโอเคนะครับผมสวัสดีครับสนใจทักมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ